สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมพี่น้อง มา อีกเหมือนเดิม ครับผมหาเหยื่อบ่ได้มือสองมือว่างั้น ไปซื้อเหยื่อมาใหม่ เหยื่อหวกเหมือนเดิมปีนี้ปลาน้อยครับผม มาล้องหวยไหมมึงล้องไปเรื่อยๆแหล้วครับผม วันนี้น้ำไม่ค่อยไหล มาลุ้นกันเมืองสิมีปลาบ่ หวยใหญ่บ่มีปลาครับ ลองหาใส่น้ำหวยหน่อยๆกัน เหยื่อหวกคือเก่าแหละครับพี่น้องนานี่ โอ้ซื้อมาใหม่แข็งแรงดีแท้ ชึบ จะเสียบบ่อยู่จ้ะ เป็นเสียบง่ายๆไหม ดินลมๆ จากมีบ่มีก็ลองเมืองแหละครับพี่น้องแต่ว่าน้ำบ่แห้งหรอกว่างแรงๆว่ากัน ปีนี้มัน น้ำมัน นั่นอยู่ ปีกายน้ำแห้งเลยครับห้วยนี่ โอ้ย เสียบผู้เป็นตะยู เฮ็ดได้ก็ ใส่เบ็ดแหละครับพี่น้อง เฮ็ดแนวอื่นบ่ได้ดอกช่วงนี้ คลิปเฮาก็ได้ เพราะได้มีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง ถ้าบ่ลงเลยก็ ถามหากันอีก โอ้ ถือปลาใหญ่เป็นตะบยูครับ มันตะหลุดไปครับผม ลงไปนี่ละ ไปบ่ได้หรอ ตันหมดแล้วพี่น้อง ไปที่กัน ต้นไม้ล่ม ชึบ โอ้ครับปลาบอนดีอยู่ เป็นปลาดุกครับบอน เขาใส่มาหลายมือแล้วเด้ ว่าท่านได้ปลาดุกจักโตอยู่ มีแต่ปลาเข็งกับปลาคอ นี่เป็นเหาะครับแถวนี้ เป็นตะคืออยู่ ที่เลยกะ ทำมาลุ่นกันเมือง ห้อยมีคนใส่แล้วล่ะ น่าที่ห้อยใส่เยอะกิริด ห้อยเขาเจาะไว้ ผมใส่น้ำห้อยเขาล่ะ อาจจะเป็นช่วงแรงๆอยู่พุ่นล่ะเขามาใส่ โดนแล้วล่ะครับ ไป นะปลาใหญ่บอล ทะลุนกันมื้อ ถ้ามือแรงเป็นตะคือก็สิมายามอยู่ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง ไล่เลย กล่องนอกไหม สวัสดีครับผม ตี 5:30ครับตอนนี้ ฟ้าแจ้งแล้วล่ะ เมื่อคืนไม่ได้มายามครับผม ฝนตกพี่น้อง มืดๆแน่จักหน่อย เอ้ย ฟ้ากับห้อง ห่างบ่แห้ง โอ้ยมีป่าบ่นี่ยังอยู่คือเก่าอยู่ เงียอยู่คือเก่าอยู่พี่น้องครับ อ่ะหลังนี้เงียหมด มืดจักหน่อยเด้อครับ เงียหมดอยู่ คือว่าถือ โอ้ย คือมิตรซีรีแท้ ไปถือไข่มั้งครับ โอ้ยอย่ามาจนถึงเบิดแล้วพระท่านถือจักโตอยู่ ผมคือเงิดแต่พี่น้อง โอ้ยปลา บ่มีครับ โอ้ย บ่ถือใครจักตัวเนี่ยบ่ หากินลำบากกับปีนี้ หลังนี้เป็นเอียงของๆอยู่เลย โอ้ยห้อยหลุดตัวนี้ เนี่ยห้อยมันติดจนหลุดครับ ว่าได้พยายาม พี่น้องผ่านแล้ว โอ้ ติดจนหลุดครับผม เนี่ยไม่ค่อยถือหลังเดียวเนี่ย เมื่อเหรอ โอ้ย ตะลิตนเด้ บ่ถืกพอตัว บ่มีปลาให้พี่น้องเบิ่งเลย ผมมาเงือดคักแท้ล่ะ บ่ได้จักตัวอีหลีเด้อครับมื้อนี้ หมายใหม่มื้อแลง โอ้ ฝนตกบ่ได้มายาม ว่าสิมาอยู่เด้ครับ เหยื่อก็หมด บ่กี่ลังดอก บ่มีปลาเองละ งึดแท้ จะเคยพ้อนี่ล่ะ เหตุการณ์แบบนี้ บ่ได้ปลาจักตัวครับพี่น้อง อ่ะ ขอโทษขออภัย ขึ้นยากทำเรื่อง เบิ่งบรรยากาศเอากันแล้วกัน พี่น้อง บ่หมานยังดีครับ บ่ได้จักตัว เออ เมื่อย ไป เจอกันใหม่คลิปหน้า ว่างเปล่า เสียเวลา เสียเมื่อย คลิปนี้ บ่ได้หยังก็สิลงให้เบิ่งคือเก่าล่ะ ลงมือบ่ได้นำเนี่ยพี่น้อง มือบ่ได้หยังเลย เป็นจั่งซี้ล่ะ ลงทุนซื้อฮวกมาอย่างดี ปลาบ่หลายครับ บ้านผมปีนี้ เหยื่อฮวกนี่บ้านที่เด็ดแหละนะ